ปวดร้าวมันนอนไม่หลับแล้วมันเหมือนแบบเราลุกขึ้นอะแล้วเหมือนคนโดนทุบทั้งตัวมันทรมานนะคะ เป็นมาจะสิบปีแล้วมั้งคะแล้วมันเป็นแบบเป็นเป็นได้หายแล้วก็เริ่มมาเป็นหนักขึ้นแล้วช่วงอากาศเย็นเราจะหนาวหนาวแล้วปวดข้อใหญ่หมอจะสั่งยาเพิ่มก่อนจะไปหาหมอหมอจะให้เช็คเลือดทุกรอบเอฟเฟกต์ของยาจะตัวบวมผิวแห้งแล้วก็ไวต่อแสงผิวเราจะแดงแล้วก็จะคันเป็นผื่นมีสิวขึ้นง่ายแล้วก็ตามผิวหนังเราจะเป็นเป็นตุ่มๆกลางคืนมามันปวดแล้วนอนไม่หลับบางทีเราต้องหาถุงเท้าถุงมือมาให้อุ่น
ค่ะ อือฮึ ค่ะ
อ่ามันจะปวดข้างในแต่มันก็ไม่หายแต่จะกินยาไปมันก็ไม่ดีขึ้นนะคะตอนช่วงโควิดเข้ามานี่หนักใจมากหนักใจแบบโอ๊ยแล้วยิ่งเป็นโรคแบบนี้ทำยังไงบ้าง
แล้วพี่เอ๋เคยเปิดใจให้อาหารเสริมไหมคะเพราะว่าบางคนเขาเมื่อก่อน
กินมาหลายตัวกินทดลองมาหลายตัวแล้วมันก็แบบไม่เห็นดีขึ้นก็เลยแบบพ้นขอบแบบโรคพุ่มพวงเลยค่ะตัวนี้ขึ้นขึ้นมา
นะก็ อืม ประมาณกี่วันคะที่พี่เอ๋รู้สึกว่าฉันรู้สึก fresh ขึ้นอาการดีขึ้น
หมดหมดขวดหนึ่งเกือบขวดหนึ่งแต่ยังไม่ถึงแต่มันรู้สึกว่าอาทิตย์หนึ่งรู้สึกว่ามันมันเอออาการข้อเรามันมันหายไปไหนอย่างเงี้ยค่ะ
ตอนนี้ทาน Balance Ucore ไปกี่กระปุกแล้วคะ
เก้าแล้วมั้งเก้าหรือสิบสองแล้วมั้งตอนนี้นี้รอบที่สี่แล้วมั้งคะที่สั่งดีใจเพราะว่าไม่ต้องไปบ่อยแล้วหมอว่าดีขึ้นแล้วแกบอกว่าผลเลือดไม่แสดงอาการของพุ่มพวงแล้วแกบอกอย่างงี้อาการมันสงบเออแกบอกว่ามันสงบก็ลองดูก่อนนะคะก็ก็ลองมาแล้วก็ดีค่ะรู้สึกว่าอาการดีขึ้นคนในบ้านเราก็มีความสุขเราก็มีความสุข
อ่า อืม อ๋อ สงบ เต็มสิบคะแนนพี่เอ๋ให้ Balance Ucore กี่คะแนนดีคะ
สิบคะแนนไปเลยค่ะ
อ๋อ โอเคขอบคุณมากนะคะ
ทุกคนคะ ตอนนี้ Balance Ucore ปรับโฉมใหม่แต่ดีกว่าเดิมนะคะ เป็น BLBU แล้วนะคะ